ขึ้นบันไดนะคะ ให้เอามือเท้าเอวเนาะแล้วก็ใช้ step หรือว่าบันไดก็ได้นะที่บ้านนะคะ1ขั้นแค่นั้นพอเนาะเสร็จแล้วค่ะ ให้เราก้าวขาข้างที่เราต้องการฝึกไปทางด้านหน้า ที่สำคัญนะคะในส่วนของข้อเข่าเราจะไม่บิดมาแบบนี้เนาะเราก็จะไม่บิดกลางออกนะคะมันจะต้องเป็นแนวที่แบบ ตรงนะตรงขนานชี้พุ่งไปทางด้านหน้าเนาะในส่วนของฝ่าเท้ามันจะชี้ไปข้างหน้า ขาเข่าชี้ตรง เราจะโน้มตัวจากข้อสะโพกนะคะ แล้วก็ถีบตัวขึ้นมา ให้นิ่งแล้วยืนตรงเสร็จแล้วนะคะ เราจะเหยียดขาไปทางด้านหลังนะ ให้พ้นขอบบันไดนะคะหรือว่าขอบ step เนาะแล้วค่อยๆค่ะ ย่อเข่าลง ช้าๆลงมาแบบนี้ช้าๆนะคะ โน้มตัวไปข้างหน้า แล้วถีบตัวขึ้น จังหวะที่ลงค่ะ เราจะลงช้าๆ พยายามลงให้ soft ที่สุดเท่าที่เราจะลงได้นะคะทำต่อข้างน่ะ 10-15 ครั้ง ที่สำคัญนะคะ เข่าเนี่ยต้องพยายามประคองชี้ไปข้างหน้าทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลงให้ได้มากที่สุดเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเราบิดขาแบบนี้หรือว่าบิดแบบนี้ค่ะมันจะเป็นการ train กล้ามเนื้อสะโพกอะที่ผิดท่านี้เราต้องการฝึกกล้ามเนื้อต้นขาข้างหน้า แล้วฝึกกล้ามเนื้อสะโพกทางด้านหลังนะคะ แล้วก็เพิ่มในช่วงของการ movement ของข้อเท้านะคะ ถ้าไงลองฝึกทำตามกันดูค่ะ